เธอเนี่ย ถูกผัวเมียที่น่าจะเป็นแก๊งหลอกไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์พาไปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยตกเป็นเครื่องมือตรงที่ว่าขอใช้บัตรประชาชนของเธอเพื่อที่จะเอาไปเป็นหลักฐานในการดาวน์รถแต่ด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้เธอไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นไปขอดาวน์รถที่ไหนไม่มีที่ไหนออกให้เพราะไม่มีเครดิตนะครับสุดท้ายผัวเมียคู่นี้เนี่ยไม่พอใจทำร้ายผู้หญิงคนนี้ถึงขนาดที่ว่าเธอเนี่ยกลัวตายยอมแล้วกันยอมลงแม่น้ำเจ้าพระยาดีกว่าถูกทุบตายแล้วก็สุดท้ายมีเรือผ่านมาช่วยไว้ได้ครับ
ครับ
เอกมีน้ำมาขอน้ำขวดเอก
หนีมา
บอกพี่ใครช้อนเอวไว้หน่อยเนี่ยพี่เอาขาขึ้นมาเลยใครดึงเอวผมไว้หน่อย
ได้นะเหรอ ก็ ไอ้คนจมน้ำอะที่วัดศรีร่วมด้วยเพราะเขาแจ้งว่าเขาหนีมา โดนทำร้ายมาเขาเลยหนี
ไม่ต้องกลัวนะครับ ใจเย็นพี่ เจ้าหน้าที่มาช่วยแล้ว
กู้ภัยช่วยคนนี้นะฮะเป็น ชื่อว่าสำเนียงเนี่ยกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาเอาเดชะบุญเธอไม่จมน้ำตาย
ครับ ใช่
เธอลอยคออยู่ได้ประมาณ2ชั่วโมงคุณผู้ชมครับแล้วจุดนี้เนี่ยอยู่ตรงโขดหินริมเขื่อนเจ้าพระยาใกล้กับวัดบางหญ้าแพรกที่สมุทรปราการนะครับ เรือผ่านมาก็ขอความช่วยเหลือแจ้งกู้ภัยมานี่ใช้วิธีการเอาเชือกไปมัดมือ ผูกไว้ให้แน่นไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเธอจมน้ำหรือลอยไปกับน้ำเดี๋ยวจะลำบากเห็นว่าตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยสำเนียงยังกลัวอยู่เลยนะ
ครับ โอ
ค่อน้ข้างระแวงไม่กล้าให้คนเข้าใกล้จนสุดท้ายพอกู้ภัยบอกพี่ไม่ต้องกลัวพวกเราเป็นกู้ภัยมาช่วยแค่นั้นแหละความกังวลก็ค่อยๆลดลง
ใช่แล้วเธอก็ค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะครับเธอบอกว่าที่ต้องมากระโดดลอยคออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าจะมีคนทำร้ายเธอนะครับก่อนหน้านี้มีคนแนะนำให้ไปรู้จักกับชายหญิงคู่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ชวนเธอเนี่ยไปเปิดบัญชีจะเอาบัญชีเอาชื่อของเธอไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
โดยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปผ่อนต่อเอง
ครับ
ขอยืมชื่อหน่อยเอาไปผ่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะให้ค่าตอบแทนด้วยปรากฏว่าเธอก็ตกลงรับงานนี้เพราะว่าเธอตกงานเธอไม่มีเงินนะครับเธอก็อยากจะได้เอาเงินมากินมาใช้ ชายหญิงคู่ดังกล่าวพาเธอไปเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บตะเวนไปเลยครับไปตามร้านขายมอเตอร์ไซค์แต่ถึงที่สุดออกรถไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวของคุณสำเนียงไม่มีงานทำไม่มีเครดิตมากพอ
ครับ พอไม่มีเครดิตมากพอแบบนี้เท่ากับว่าไม่มีประโยชน์
ใช่
ถูกไหมพาไปหลอกใครก็ไม่ได้แล้วผัวเมียคู่นี้ก็เลยทำร้ายเธอก็แบบเนี้ยครับเห็นว่าทำร้ายบนรถก่อนจนเธอแบบนี่อึราดเลยอ่ะ
อืม
ผัวเมียบอกไม่ไหวงั้นลงไปล้างตัวไปเธอบอกอ่ะถ้างั้นจังหวะหนีมาแล้ว
ครับ
กระโดดลงเจ้าพระยาเลยคุณผู้ชมก็ตามคลิปที่เราเห็นนี่แหละเห็นว่าว่ายน้ำลอยคออยู่ประมาณ2ชั่วโมงจนมีเรือผ่านมาก็โบกขอความช่วยเหลือครับ
หนูก้มตั้งแต่6 โมง
อ๋อก็คือว่าว่ายมาเรื่อยเลยเกาะมาเรื่อยเลยใช่ไหม
ลอยคอก็ดึงป่าดึง
อ๋อลอยคอหนีตายเลยใช่ไหมพี่
ใช่พี่เขาจะฆ่าเราเขาจะลากเราขึ้นรถพี่หนูวิ่งเหมือนไม่คิดชีวิตอ่ะเขาตีหนูจนขี้แตกอ่ะพี่ หนูพูดถ้าหนูไม่ขี้แตกเขาก็ลากหนูขึ้นรถเขาจะเอาหนูขึ้นรถ
ตอนนี้พาตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการแล้วนะครับเดี๋ยวรอก่อนอาการดีขึ้นสอบปากคำได้
ครับ
ตำรวจจะตามหาตัวตกลงชายหญิงคู่นี้ที่ว่าทำร้ายเธอเนี่ยเป็นใครมีจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้คอนเสิร์ตและทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD